เจอกันอีกแล้ววันนี้ป้าแก้วจะมาตอบคำถามของสมาชิกท่านนี้นะคะ พี่ท่านนี้ถามมาว่ารบกวนถามเรื่องเงินเกษียณของสามีคนอังกฤษนะคะว่าเงินเกษียณจากการทำงาน น่าจะหมายถึงเงิน เขาเรียกอะไรบำนาญส่วนตัวนะคะถ้าสามีเสียชีวิตแล้วเงินตัวเนี้ยจะส่งต่อมาที่ภรรยาที่จดทะเบียนไหมคะอันนี้ไม่ใช่เงินเกษียณจากรัฐบาลนะคะ คือพี่ท่านนี้เขาก็มาถามนะคือ คนอังกฤษเนี่ยเขาจะมีเงินเกษียณสองตัวนะคะแล้วก็จะมีอีกมีสามตัวเงินเกษียณที่ที่เราฝากกับธนาคารไว้นะคะมันจะมีเงินเงินตรงนั้นนะคะ แล้วก็เงินเกษียณส่วนตัวแล้วก็เงินเกษียณที่ได้จากรัฐบาลนะคะเงินเกษียณส่วนตัวเนี่ย หรือเอ่อ private pension เนี่ยนะคะ คือเงินที่เราได้รับจากการทำงานนะคะจากการทำงานจากบริษัทจากอะไรก็ตามที่เราทำงานนะคะก็จะเป็นเงินเงินบำนาญสะสมนะคะไม่เกี่ยวกับเงินบำนาญที่เราจ่ายให้รัฐบาลแล้วรัฐบาลจะมาจ่ายคืนหลังจากที่เราเกษียณอายุแล้วนะคะ คือเงินตัวเนี้ย ป้าแก้วจะอธิบายแบบนี้คือหลายคนนะคะฝรั่งหลายคนเขาจะเบิกอพอเขาอายุห้าสิบห้าเนี่ย เขาก็จะเบิกเงินตัวนี้มาครึ่งหนึ่งนะคะบางคนนะคะจะเบิกเงิน มาครึ่งหนึ่งเอามาใช้นะคะเหมือนเหมือนน้องชายสามีป้าแก้วเนี่ยตอนแกอายุห้าสิบห้าปีแกจะเบิกเงินส่วนตัว ออกมาครึ่งหนึ่งเลยนะคะเงินบำนาญส่วนตัว แล้วก็เหลือไว้อีกครึ่งหนึ่ง แล้วทีนี้ แกก็ทำไปเรื่อยๆจนเกษียณนะคะพอเกษียณแล้วแกก็จะได้เงินบำนาญตัวนั้นออกมานะคะแต่ได้แค่ครึ่งเดียวนะคะได้แค่ครึ่งเดียวมันก็จะมีสองช้อยคือ คุณจะ รับเป็นรายเดือนหรือว่าคุณจะเอาเป็นเงินก้อนนะคะบางคนก็จะเลือก จ่ายเป็นรายเดือนนะคะทุกเดือนบางคนก็จะเอาเงินก้อนออกมาเลยนะคะของสามีพี่ท่านเนี้ยอาจจะเป็น รายเดือนแล้วก็อาจจะยังไม่ได้เบิกมาใช้ก่อนหน้านี้นะคะถามว่า ตรงนี้สามารถส่งต่อมาให้เมียได้ไหมที่จดทะเบียนสมรสได้ค่ะนะคะตอบได้ได้เลยนะคะว่าได้นะคะเงินเกษียณตัวนี้ อ่าแต่ว่านะคะ เรา อาจจะไม่ได้เต็มเต็มที่สามีเคยได้รับอ่ะสมมุติว่าสามีได้รับเดือนละอ่า เท่าไหร่ดีล่ะอ่ะแปดร้อย แปดร้อยปอนด์เนาะแปดร้อยปอนด์ อ่าแล้วทีนี้พอสามีตายเมียจะได้รับแปดร้อยปอนด์ไหม อาจจะได้รับแปดร้อยปอนด์หรืออาจจะได้รับเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะหรืออาจจะได้รับแบบครึ่งหนึ่งอันนี้มันแล้วแต่ข้อตกลงของบริษัทแต่ละบริษัทนะคะ คือจะต้องให้สามีถ้ายังมีชีวิตอยู่โทรสอบถามบริษัทต้นทางของตัวเองนะคะที่ที่ตัวเองทำบำนาญส่งเงินบำนาญเข้าเข้าตัวนั้นอยู่นะคะมันจะมีว่าเราจะส่งเข้าบำนาญเงินบำนาญเข้าตัวไหนนะคะ แล้วทีนี้เราสามารถได้เงินตัวนี้นะคะเป็น เงินเท่ากันหรือได้ครึ่งหนึ่งหรือว่าเป็น เปอร์เซ็นต์นะคะอันนี้ จะต้องไปสอบถามโทรสอบถามอีกทีหนึ่งให้ละเอียดนะคะแต่สำหรับป้าแก้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าสามีป้าแก้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ยป้าแก้วก็จะได้เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะรู้สึกได้แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นเป็นเป็นแล้วแล้วแต่นะคะแล้วแต่ของบริษัทที่ ที่เขาตกลงกันเนาะเป็นนั้นว่า คำถามที่ถามมา คงจะไม่งงนะคะ <laughs> ป้าแก้วก็อาจจะเล่าไปวกไปวนมาเนาะเอาล่ะค่ะแค่นี้นะคะ